ค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่ขายกันนะคะ ก็ มาดูกันเลยอย่างแรกนะคะ เป็น กระเป๋าจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็ของบาร์บี้นะคะ บาร์บี้นะคะน่ารักมาก อันนี้อันใบแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นใบที่สองนะคะ นี่ก็จะเป็นใบที่สามค่ะ มีดอกไม้นะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นยางลบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแพ็คเดียวได้หมดเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น กระทะแล้วก็มีแบบหัวแครอทกับแครอทนะคะนี่เป็นแก้วน้ำหม้อ แล้วก็กาเทน้ำชานะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวค่อยไปบอกราคาที่รีวิวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ กระเป๋านางพยาบาลนะคะ อันนี้เขียน ข้างในจะมีหนังสือบาร์บี้อยู่นะคะ ต่อไปเราขายสกุชชี่อันนี้นะคะ สกุชชี่ที่ทำเองนะคะ ต่อไปนะคะเราขายสกุชชี่ยางอันนี้นะคะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะว่า กี่บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ เรา ขาย อันนี้ขาย10 บาทนะคะ อันนี้ก็ขาย10 บาทนะคะ อันนี้ก็ขาย10 บาทนะคะ 3อันนี้10 บาทหมดเลยนะคะ ต่อไปสกุชชี่ยางอันนี้ขาย5 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋านะคะ อันนี้ขาย10 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าบอกไปยังแต่อันนี้ขาย10 บาทนะคะ อันนี้เป็นเซตนะคะ ขาย25 บาทนะคะ อันนี้ขาย10 บาทค่ะ ลืมไปนะคะว่าอันนี้ก็ขายเหมือนกันแต่มันทุเรศนิดนึงนะคะลดให้นะคะ จริงๆ10 บาทนะคะลดเหลือ5 บาทค่ะ ก็ทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้เลยเพิ่ง ลงคลิปแพ็คเสร็จแล้วก็ ทำเสร็จเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็ เนาะอันนี้ก็จะเป็นยางลบที่รีวิวลง YouTube ไปแล้วนะคะ ยังมีอยู่2แพ็คสีฟ้าด้วยนะคะขอบสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย